เอาพัดลมมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นจับเต็มเลย ถอดมาเช็ดเลย เช็ดในก็หน่อย พัดลมตัวนี้เนี่ย ผมใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วละเอ้ยยี่สิบปีได้ เพื่อนให้มาตอนที่ทำงานด้วยกัน นี่ยังไม่รวมเพื่อน ที่ใช้มาก่อนนะครับว่าเขาใช้มากี่ปีนะฮะ เพื่อนผมให้มาตอนปี สองห้าสี่ศูนย์นะครับเขาใช้มา จนถึงปัจจุบัน นะครับก็ยี่สิบปีได้ นะครับก็ ตะกงตะแกรงก็ฟองคงฟ้าคอกไปหมดแล้วนะ เหลือแค่นี้แหละครับเนี่ย ยี่ห้อเขาดีจริงๆเลยนะ ใส่แป๊บก่อน เครื่องแรง ไม่มีตกเลยนะ เครื่องแรงไม่มีตกเลยนะครับ เปิดสองแรง เปิดสามมุดตึ๊ด ใช่ดีจริงๆ แค่นี้แหละเสร็จแล้ว